ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การแข่งขันชิงช้าสวรรค์ปีที่แปด กับความเข้มข้นตื่นเต้นแปลกใหม่ที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆสัปดาห์ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราไปร่วมลุ้น ร่วมเชียร์น้องๆพร้อมๆกันเลยครับ
เอาละค่ะกลับเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์อีกครั้งนะคะกับช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest
คอนเท สต์โอ้โห
โอ้โหบรรยากาศของเรายังยิ่งใหญ่คึกคักเหมือนเดิมค่ะ
ครับผม
แหมนึกว่าจะพูดช่วงผิดบอกโอ้โหนึกว่าจะโอ้โหบางกอกไม่ใช่นะคะ
ผ่านไปแล้วค่ะผ่านไปแล้ว
โอ้โหดีใจไง
โอ้โหดีใจ
ครับผม
ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมจริงๆแล้วเราก็เดินทางมาครึ่งทางแล้วนะคะสำหรับปีที่แปดฤดูฝนรอบแรกค้นหาโรงเรียนที่ห้าแล้วค่ะที่จะเข้ารอบแปดทีมค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้โห โอ้วันนี้บอกมีความสุขมากๆเลย
ยังไงคะพี่ส้ม
เพราะว่าสองโรงเรียนเนี่ยไปแซบแม่แว่
ทราบมาว่า
ทราบมาว่า
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะแม่จุ๋ยร่วมเป็นละ
วัด
ทราบมาว่าสองโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนใหม่ทั้งคู่
เอาล่ะ
อ๋อ
สนุกแล้วล่ะค่ะส่วนกติกาของปีที่แปดของเราจะเป็นยังไงนะคะไปชมกันก่อนเลยค่ะ
กติกาการแข่งขันชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์ปีที่แปดจากวงดนตรีระดับมัธยมทั่วประเทศเราจะคัดให้เหลือเพียงสิบหกโรงเรียนเท่านั้นและโรงเรียนใดทำคะแนนได้สูงสุดก็จะเป็นแชมป์ประจำฤดูรับถ้วยประจำฤดูพร้อมทุนการศึกษา หนึ่งแสน บาทจากนั้นเราจะนำแชมป์และรองแชมป์ทั้งสามฤดูมาแข่งขันรอบไขว้เพื่อจะหาโรงเรียนที่ทำคะแนนได้สูงสุดเพียงหนึ่งเดียวรับตำแหน่ง Champ of the Champ ซึ่ง Champ of the Champ ก็จะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์พร้อมทุนการศึกษาจากยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสงมอบให้จำนวนหนึ่งล้านบาท และในสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้โรงเรียนที่สี่เข้าไปรอในรอบแปดทีมสุดท้ายเพิ่มอีกหนึ่งโรงเรียนแล้วครับนั่นก็คือโรงเรียนแม่วงพิทยาคมจังหวัดนครสวรรค์และในวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานีกับโรงเรียนบ้านมีวิทยาจังหวัดลพบุรีครับ
สี่โรงเรียนนะคะที่เข้าไปคอยแล้วนะคะกับกติกาของเราก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วโรงเรียนที่ห้าจะผ่านเข้ารอบไปโรงเรียนไหนต้องอยู่กับสามท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะและโรงเรียนแรกค่ะวันนี้อย่างที่พี่ส้มบอกนะคะเป็นโรงเรียนที่ไม่เคยมาเลยแต่ว่าอยู่ใกล้แค่นี้เองค่ะพี่ส้มค่ะ
เหรอ
ปทุมนี่เองค่ะโน้ตค่ะ
นี่สิ
สงสัยจะมาแล้วบังเอิญว่าเจอน้ำท่วม
เอาต้องถามเขาต้องถามเขานะคะเอาละค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระบรมราชูปถัมภ์จากจังหวัดปทุมธานีค่ะ
พายเรือกลับไป
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์สำหรับโรงเรียนเรานะคะ ก็มารายการชิงช้าสวรรค์เป็นครั้งแรกค่ะ สาเหตุที่มาแข่งในรายการชิงช้าสวรรค์นะคะ ก็เพราะว่าเราก็อยากจะสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยค่ะ แล้วก็อยากจะทำตามความฝันของพวกเราค่ะหลาย ๆ คนสำหรับตัวไมค์เองนะคะ ที่มาเป็นนักร้องได้ก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็เคยเป็นแดนเซอร์ด้วยเคยค่ะ แล้วก็เวลาซ้อมอย่างเงี้ยคือหนูจะร้องเพลงไปด้วยค่ะ แล้วอาจารย์ก็เหมือนฟังเหมือนได้ยินอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกโรงเรียนเรานะคะ ก็มา รายการนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็อยากจะขอกำลังใจและแรงเชียร์จากแฟนๆรายการชิงช้าสวรรค์นะคะ ทั้งทางบ้านนะคะ ขอให้ช่วยเป็นกำลังใจและแรงเชียร์พวกเราด้วยนะคะ วันนี้พวกเราก็จะทำให้เต็มที่เลยค่ะ พวกเราสู้ไม่สู้
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มอยู่กับน้องๆโรงเรียนทีปกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์จังหวัดปทุมธานี ตื่นเต้นไหมคะน้องไมค์
มากๆเลยค่ะ
มากๆเลยนะคะแต่แดนเซอร์ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
สู้ไหมสู้ นักดนตรีสู้ไหมสู้ เสียงดังขนาดนี้ไปลุยเลย
เจริญลาภเจริญยศเจริญวัยเจริญใน บุญบารมีเลิศล้ำ สมเด็จพระเทพที่ฟ้า ทรงมาช่วยนำเจริญรอยธรรม เจริญรอยไทย จอมกวีศรีประชา ข้าบาทไพร่ฟ้า เทิดพระปรีชาทั่วไป ร้อยกลองบทกลอนซึ่งตอนงานศิลป์ของไทย และเป็นหลักชัยของนักเพลงสยาม เอาใจรวมมารวมร้อยเป็นเกลียวกลม ทอแทนพรหมผู้ร้องลาดพระบาตา แล้วโปรยไม้ดอกหมื่นสีที่พรหมลาดงามบูชาในนาม นักเพลงทุกคน เมื่อประเทศสถิตไหน ขอให้ปวงภัยจงหลบเลี่ยงไปให้พ้น ด้วยแรงบุญญาด้วยพรจากฟ้าเบื้องบน โปรดบันดาลดลให้พระองค์ ทรงพระเจริญ เอาใจรวมมารวมร้อยเป็นเกลียวกลม ขอแทนพรหมผู้ร้องลาดพระบาตา แล้วโปรยไม้ดอกหมื่นสีที่พรหมลาดงามบูชาในนามนักเพลงทุกคน เมื่อประเทศสถิตไหน ขอให้ปวงภัยจงหลบเลี่ยงไปให้พ้น ด้วยแรงบุญญาด้วยพรจากฟ้าเบื้องบน โปรดบันดาลดลให้พระองค์ ทรงพระ เจริญ
เด็กๆมานี่เร็วเอา อ่ะวันนี้วงของทีปังกรวิทยาพัฒน์ ก็จัดวงมา ปกติเขาจะมีสี่คูณสี่ สามคูณสามแต่ของทีปังกร จะมีบาริโทนมาเติมที่จริงบาริโทนถ้าถ้า arrange ดีๆนะ โน้ตบาริโทนนี่ก็ จะทำให้อุ้มเสียงต่ำได้นะครับ แต่วันนี้ฟังฟังแล้วเนี่ยยังไม่เห็นความกลมกล่อมตรงนั้น ดนตรีไทยที่มาจูนกับวงสากลเนี่ยจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือระนาดเหมือนจะสูงกว่าเหมือนจะสูงกว่าดนตรีสากลด้วยซ้ำไปทั้งหมดนี้ระนาดเป็นพระเอกเลยนะการเอาดนตรีไทยมาผสมผสานกับดนตรีสากลเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้วเพราะว่าดนตรีไทยความถี่ของดนตรีไทยเนี่ยจะต่ำกว่าดนตรีสากลอยู่ นิดหนึ่งแต่มันถ่วงได้ ในส่วนของภาพรวมๆน้องใหม่อย่างทีมังกรวิทยาพัฒน์มาฟอร์มดีครับขอให้โชคดีครับ
ที่พูดไปเมื่อกี้มองเห็นนักร้องไอ้นักดนตรี
ไม่ไม่ไม่
หรือฟังฟังอย่างเดียว
ฟังอย่างเดียวไม่ได้เห็น
อ๋อเพราะว่าฉาก
ที่จริงต้องเห็น action ด้วยนะถ้าถ้าจะให้ดีต้องเห็น
อ่า
action นะดนตรีว่า
โกรธฉากไหม เคืองฉากไหม
ไม่ไม่น่ามาบังความเขาจะเกิดไม่ได้เกิด
เออ
คือที่
จริงๆแล้วแบบว่า feel นักดนตรีเล่นนี่นะเราอยากเห็นนะอารมณ์ของเด็กนะอารมณ์ของเขากับกับการที่ action ของนักดนตรีน่าดูมากพวกนี้ฉากบังหมดเลยนะอ่ะ
จริงๆในเรื่องของการร้องนะครับวันนี้อยากจะให้กำลังใจมากกว่า เพราะว่าเสน่ห์ของทีปังกรที่ครูเห็น ไม่ใช่ความเป็นเลิศ แต่เป็นความน่ารักแบบมัธยม แต่ว่าวันนี้ ถ้าในแง่ของความลงตัวครูมองที่บุคลิกหนูมากกว่า คือ ทั้งการแต่งตัวแล้วก็ ภาพรวมบุคลิกคือว่าสง่าและเพียงพอที่จะร้องเพลงนี้ น้ำเสียงพอได้นะฮะ แต่การการใช้เสียงในการขับร้องไปตามท่วงทำนองของเพลงนี้ยังเหมือนอ่านหนังสืออยู่ ยังดูเกร็งไปหมดดูเกร็งไปหมดนะฮะตั้งแต่วิธีการยืนร้องการจะยิ้มอะไรต่างๆเหมือนเราท่องบทมาหมดเลยเพราะฉะนั้น ถ้าจะแนะนำก็คือต้องฝึกฝนและต้องใช้เวลาเอาใจช่วยนะครับ
เออ ครูสลาให้เอาใจช่วยนะแต่ครูเทียมให้คะแนนนะฮะให้คะแนนสิ่งที่มัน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 ห่อหุ้มงานทุกอย่างสโคปงานเนี่ยการคิดงานเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้วิธีคิดสวยงามมาก